สรุปข่าวกิจกรรมของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอำนาจเจริญ ระหว่างวันที่ 31 มกราคม ถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2564 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอำนาจเจริญ โดยนางสุวรรณาขันติวิสิทธิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอำนาจเจริญ และเจ้าหน้าที่เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ประกอบด้วย นางสาวอัมพวา บุญหาร นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมรับฟังการชี้แจงแนวทางการตรวจราชการของผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงาน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 รอบที่ 1 Project Review โดยการประชุมทางไกล video conference ณ ห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดอำนาจเจริญ ชั้น 2 ศาลากลางจังหวัดอำนาจเจริญ นายปัสนัยสวามิชัย นิติกรชำนาญการ ร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ จัดทำรายงานสถานการณ์ค้ามนุษย์ และจัดทำแผนปฏิบัติการป้องกัน และปราบปรามการค้ามนุษย์จังหวัดอำนาจเจริญ ณ โรงแรมชิสกลฟลาเวอร์แลนด์ อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ โดยมีนายธนูสินชัยสิริ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญเป็นประธาน และร่วมบรรยายให้ความรู้ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้รับงานไปทำที่บ้านพุทธศักราช 2553 ตามโครงการเตรียมความพร้อมแก่แรงงาน ประจำปีงบประมาณ 2564 ให้แก่ผู้รับงานไปทำที่บ้าน ณ ศาลาประชาคมบ้านหนองปริง หมู่ที่ 4 ตำบลดอนเมย อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ นายชวลิตชุมภูกุล นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวชบาภัยจันทภา นักวิชาการแรงงาน ดำเนินการตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดของลูกจ้าง โดยบูรณาการร่วมกับศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดอำนาจเจริญ และที่ทำการปกครองอำเภอเมืองอำนาจเจริญจำนวน1แห่ง โดยมีลูกจ้างทั้งหมด 19 คน เป็นชาย 3 คน หญิง 16 คน
แรงงานกรมนี้มีมา
สสค.จังหวัดอำนาจเจริญ คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน
แรงงานกรมนี้มีมาตั้งนานคนไม่ค่อยรู้จัก ถ้าเอ่ยชื่อเก่าว่าคือกรมแรงงาน
เติมฝันประชาชน